มาอีกแล้วครับท่าน มามามา มาชมกันครับ มาเลือกซื้อเลือกหากัน ผ้าสีเปลือกไม้ทอยกดอก ลายพุ่มนาค ถามว่าเอาชื่อลายมาจากไหน ผมเห็นยังไงผมก็บอกไปอย่างนั้นแหละครับ เพราะลายดั้งเดิมมันมีชื่อของมันก็จริงอยู่ แต่ก็ก็ขึ้นมาจากอย่างนี้แหละครับ สันฐานการเรียกการตั้งนาม ก็สันฐานก็การมองเห็นเหมือนกัน ลายจะวิลิศมาหราขนาดไหนอยู่ที่การผูกการมัด ผ้าที่นี่ เน้นคุณภาพ คัดเกรดคัดคุณภาพ นี่เป็นลายพุ่มนาค ครับ นานลายนี้หลายปีแล้ว มีเกาะไม่ไม่เกาะเชิง เป็นสีเปลือกไม้ สีเปลือกไม้ไม่ค่อยมีคนทอกัน เพราะสีมันไม่สดใส คนที่ชอบเรียบๆนั่นแหละครับ ถึงจะใช้กัน มีผ้าพื้นไหมล่ะลุงชัย มีครับ มีผ้าพื้นด้วย นี่ครับผ้าพื้น มีครบเลย อยู่ในผืนเดียวกัน คือทอติดกันแบ่งกันแบ่งแบ่งออกจากกันขายไม่ได้ <laughs> นะครับ ขายไม่ได้ ก็ ช่วงนี้สีขาวขาดตลาดหมอลุงชัยก็ขาดของที่ร้านก็ขาด ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ สีขาวเป็นเกาะเชิงไม่เกาะเชิง มีดิ้นเงินดิ้นทองครบหมดครับต้องการสีขาวงาช้างไม่ใช่ขาวไว้นะครับ ไม่ใช่ขาว เอ สี่ นะครับ ติดต่อได้เลยครับ ช้าหมดอดไม่ต้องใส่กันละครับ เพราะมันมีจำนวนจำกัด ตอนนี้มีอยู่ประมาณสามชุดแต่ตอนนี้นะฮะ มีประมาณสามชุดติดต่อได้เลยครับ ผ้า หมายเลขอะไรยังไม่ได้บอกกันเลย เจ หนึ่งหกแปดเก้า บวกค่าพื้น ราคานะลุงชัย แปดพัน ตอนนี้อะไรก็ขึ้นหมดแล้ว ทุกอย่างขึ้นหมดค่าลงค่าแรงขึ้นไม่รู้จะขึ้นยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเขาก็ขึ้นกับผมแล้วล่ะแม่ค้าคนส่งผ้านะครับเขาขอขึ้นค่าแรงขึ้นไหมขึ้นครับก็เอากันก็ว่ากัน ว่ากันไปสู้ได้ก็สู้กันไปนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องขายผ้าก็ซื้อผ้าเลยแหละครับไม่ได้ซื้ออย่างอื่นก็ซื้อผ้าซื้อไปขายไปนะครับสำหรับลุงชัยแล้วก็ มีปัญหาอะไรอยากจะต้องการผ้าสีไหน ไม่เข้าใจผ้าไหมโทรติดต่อสอบถามก่อนได้ครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางไลน์ หมายเลขติดต่อให้ไว้ในภาพนิ่งเรียบร้อยแล้วฉะนั้นถ้าท่านต้องการผ้าผืนไหนผ้าประเภทใด จะเป็นผ้าสโลงเป็นผ้าคลุมไหล่คลุมไหล่ผมเหลือน้อยมากแล้วนะครับ เป็นสลงเป็นผ้ามัดหมี่มัดหมี่ยกดอกอ่ามัดหมี่ ไม่ยกดอกนะครับคือที่เรียกว่ามัดหมี่นั่นแหละครับแล้วก็ทอยกทอยกนี่ไม่มีมัดมัดหมี่ไม่มีไม่มีมัดหมี่คำว่ามัดหมี่ก็คือมัดลายนะครับอ่าอันนี้เป็นลายทอยกเลย เขาเรียกดันขึ้นมาเลย ใครจะใช้ใช้ไหมยังไง ไหมควบสี่ควบหก <coughs> ได้ครับ ส่วนมากจะเป็นควบหกมากกว่าควบสี่เมื่อก่อนทำกันควบสี่ควบห้าควบหก อ่าตอนนี้เป็นควบหกสมดเกือบจะหมดแล้วนะครับในกลุ่มผมนะเกือบจะหมดละอ่าฉะนั้นสนใจก็ติดต่อก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเรื่องราคาเรื่องความถูกใจเรื่องการส่งไม่มั่นใจมั่นใจไม่มั่นใจในการได้รับของไหมไม่ต้องกังวลครับทางร้านจดทะเบียนการค้าแม้กระทั่งการค้าออนไลน์นี่ก็จด แต่ไม่รู้ว่าหลุดรอดตอนไหนหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับกฎหมายมันละเอียดแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้กฎหมายแต่ผมจดทางทางเว็บทางไลน์จดหมดนะครับ อันนี้ดูนะครับสวยไหม เจ หนึ่ง หกแปด หกแปดเก้า เดี๋ยวลืมอีก แปดพันห้าร้อย นะครับติดต่อเข้ามาครับขอบคุณขอบพระคุณอย่างสูงครับท่าน คุณลูกค้าที่ได้เข้ามา สนใจกดเข้ามาชม ของลุงชัยนะครับทาง YouTube ก็ดีทางไหนก็ดี ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเราจะได้เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ